สวัสดีครับ
พวกเราจากทีมนวัตกรรมอาหารเกสรเทียมหมักสำหรับผึ้งพันธุ์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยพะเยาครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าผึ้งเป็นแมลงผสมเกสรที่สำคัญของโลก ในปัจจุบันเกิดปัญหาทางมลพิษทางอากาศมากขึ้น และการปลูกพืชเชิงเดี่ยวในบริเวณกว้าง ส่งผลให้แหล่งอาหารในธรรมชาติขาดแคลนและไม่เพียงพอต่อการขยายประชากรของผึ้ง ในเกษตรกรยุคปัจจุบัน จึงทำการขนย้ายรังและการทำวัตถุดิบอย่างง่ายสำหรับการเลี้ยงผึ้ง เช่น การเลี้ยงด้วยกากถั่วเหลืองและการใช้โปรตีนจากพืชในการเป็นอาหารเลี้ยงผึ้ง ซึ่งวัตถุดิบหลายชนิดมีผนังเซลล์ที่หนาและย่อยได้ยากทำให้ผึ้งใช้ประโยชน์จากอาหารได้ต่ำ อีกทั้งยังมีคุณค่าทางโภชนาการไม่เพียงพอต่อความต้องการของผึ้งและเน่าเสียได้ง่าย เป็นสาเหตุก่อโรคในผึ้งได้
เราจึงพัฒนานวัตกรรมอาหารผึ้ง โดยนำวัตถุดิบทางการเกษตรหลายชนิด ทั้งพืชและสัตว์ มาปรับสภาพด้วยจุลินทรีย์และเอนไซม์ เพื่อย่อยวัตถุดิบที่มีโมเลกุลใหญ่ให้มีขนาดที่เล็กลง ช่วยให้ผึ้งสามารถดูดซึมสารอาหารได้ง่าย และนำไปใช้ประโยชน์ได้สูง ก่อนนำมาประกอบเป็นสูตรอาหารเลี้ยงผึ้งพันธุ์ที่มีค่าโภชนาการตรงกับความต้องการของผึ้ง ช่วยป้องกันการบูดเน่า และปนเปื้อนจุลินทรีย์ก่อโรคในผึ้ง ก่อนบรรจุเป็นอาหารก้อนพร้อมใช้ ซึ่งนวัตกรรมของเราช่วยให้ผึ้งแข็งแรงในช่วงที่ขาดแคลนแหล่งอาหาร คงประชากรไม่ให้ลดน้อยลง กระตุ้นการไข่ของนางพญาได้ดี ช่วยขยายประชากร และให้ผลผลิตที่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้บรรจุภัณฑ์ของเราด้านนอกเป็นกระดาษเคลือบผิวด้วยเอนไซม์เซลลูเลส มีส่วนช่วยย่อยสลายบรรจุภัณฑ์ในระหว่างการนำอาหารเกสรเทียมไปใช้เลี้ยงผึ้งพันธุ์ ทำให้สะดวกต่อการใช้งาน ซึ่งปัจจุบันเรามีเครือข่ายความร่วมมือกับภาครัฐคือ สำนักพัฒนาอาหารสัตว์ กรมปศุสัตว์ ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านแมลงเศรษฐกิจ เกษตรกรผู้เลี้ยงผึ้งพันธุ์ในภาคเหนือ และภาคเอกชนคือ บริษัท เอ็นพลัส อโกร จำกัด ที่จะนำนวัตกรรมนี้ไปใช้ประโยชน์ต่อไปครับ